สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเด่น DNmind Motor เช่นเดิมครับผมกับวันนี้วันศุกร์สิ้นเดือนวันศุกร์รถติดกันยาวๆเหมือนเช่นทุกศุกร์สิ้นเดือนนะครับ อ่าวันนี้มาพบกับอะไร Super Cub โฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับจุดสังเกตเช่นเดิมนะครับบังลมหน้าซ้ายขวาจะเป็นสีครีมนะครับจะมีสติกเกอร์ด้านหน้ามาจากศูนย์ Honda เป็นของแท้แน่นอนแล้วก็ จะมีบางกระเป๋าข้างนะครับสีเดียวกับบังลมนะครับโอเคเรามาเริ่มดูชุดสีโดยรวมกันคันนี้จะเป็นสีเขียวครีม สองพันสิบเก้า นะครับชุดสีโดยรวมค่อนข้างสมบูรณ์ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ up up กันไปเลยนะครับ สภาพโดยรวมโพสต์ให้เห็นกันช้าๆนะครับ คันนี้เป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับถ้าลูกค้ากรุงเทพก็เดินเรื่อง โอนภายในวันเดียวจบนะครับแต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดไปถึงขั้นอื่นๆนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสครับก็สามารถแจ้งโอนย้ายปลายทางได้เช่นเดิมนะครับ โดยรวมสวยงาม สีเงาวิ้งวิ้งอ่าคันนี้ผมแจ้งนิดนึงผมได้ ลงน้ำยาขัดเคลือบ Amway Glaze เอาไว้ให้แล้วนะครับ ขับไปหลอกกันได้เลยนะครับ โอเคดูชุดสีโดยรวมกันไปแล้วเรามาฟังเสียงเครื่องกันโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคันนี้ไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ โอเคเราฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับว่า หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเครื่องจะมีปัญหาอะไรไหม อ่าสตาร์ทครั้งเดียวติดเหมือนเดิม เสียงเครื่อง ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เบิ้ลให้ฟัง โอเคเสียงเพราะจับใจ นะครับ ไฟหน้าติดปกตินะครับ โอเคเรามา test อุปกรณ์อื่นๆกันนะครับถ้าเราจะไปโอนสามารถโอนได้ไหมนะครับ ไฟหน้านะครับสูงตามปกติไฟลงไฟเลี้ยวติดไหมนะครับติดปกตินะครับ หน้าหลังติดปกตินะครับด้านขวาเป็นยังไงด้านขวา ติดปกติเหมือนเดิมนะครับติดปกติ โอเคนะครับแตรเป็นยังไง test ปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ไฟเบรกการติดไหมนะครับไฟเบรก อ่านี่หน้านะครับ แล้วก็หลังนะครับ โอเคทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับพร้อมไปโอนที่ขนส่งได้เลยถ้าลูกคุณลูกค้าสนใจก็ ผมตั้งราคาไว้ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทแต่ถ้า สนใจก็ลดราคาได้อีกนะครับ ยังไงก็ ติดต่อกันเข้ามาแล้วกันเนาะเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สาม หก สี่ สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สาม แปด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ DNmind Motor กันด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ